ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับกับเจ้าหนุ่มคิมมินจุนนะกับทีมใหม่นะครับเชลซี อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับซึ่งเกมต่อไปเป็นเกมคาราบาวคัพเลยนะถ้วยนี้เหมือนจะไม่ค่อยสำคัญมากปะส่วนมากที่จะเน้นน่าจะเป็น เอฟ เอ คัพถ้วยลีกเป็นทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะส่วนมากคาราบาวคัพเขาไม่ค่อยเน้นกันวะถ้าแบบไม่ได้เข้ารอบลึกๆอะไรเงี้ยรอบแรกๆอาจจะไม่ค่อยเน้นกันเท่าไหร่นะครับอันดับในพรีเมียร์ลีกตอนนี้เราอยู่ที่สองนะเก็บได้สิบห้าแต้มนะครับตามแอสตันวิลล่าอยู่สามแต้มนะแอสตันวิลล่านี่เอาจัดเลยนะครับหกนัดเก็บไปได้สิบแปดแต้มอ่ะเออเหมือนซีซั่นที่แล้วเขาจะเสนอมาให้เราอยู่ป่ะแต่เราไม่ได้ย้ายนะครับเราย้ายมาเชลซีแทนนะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเกมคาราบาวครับนะเกมกับทางเวสต์แฮมนะครับตัวเตะก็เซตเดิมๆเลยโอ้พวกเทจองอะไรไม่ค่อยได้ลงเลยนะทำไมไม่ค่อยได้ลงเลยอะส่วนมากถ้าลงจะเป็นตัวสำรองนะครับคือไม่ได้เป็นตัวจริงเลยนะครับหลังจากเริ่มเกมลีกมาเนี่ยโอเคงั้นไปลุยกันเลยนะเกมกับทางเวสต์แฮมจะว่าไปคาราบาวครับไม่เน้นมันก็ไม่ใช่นะเอาจริงนี่คือตัวจริงของเชลซีเลยนะครับเอาลงมาเนี่ยไม่คิดว่าจะเก็บไว้เจอในเกมลีกอะไรเลยเหรอในเกมลีกเกมต่อไปเหมือนจะเจอแมนซีเลยนะแต่นี่เอาตัวจริงลงมาหมดเลยนะครับลงกันครบชุดมาขนาดนี้ก็ต้องเอาชนะมาให้ได้นะถ้าแพ้ก็ไม่รู้พูดยังไงแล้ววะออกบานจ่ายเข้ามากลางนะครับที่ซูเชกโดนจิ้มไปแล้วเกมสวนไปไงคิมมิจุนเกมสวนไป ไปได้นะ ไปได้นะอันนี้มันเส้นทางของเรา ดึงหลบเข้ามากลางได้โอเคเขาสกัดพลาดเรียบร้อยเลยหลุดอะบอกเลย หลุดเอาบอกเลยยิงเองโอเคเรียบร้อยนะครับ หนึ่งศูนย์ จากทางคิมมินจุนขึ้นมาเองตอนแรกผมว่าจะจ่ายให้ทางเอ็นคูหน่อยนะแต่ว่าไม่มีช่องจ่ายนะครับเลยซัดเองเลย เข้ามากลางไปเองไปเองโอ้โหแล้วมันผิวจัดเลยว่ะผิวเกิน ขึ้นมาเองได้ ดึงบอลหลบมา เข้ามากลางยิงเสาแรกไปติดบล็อกโอเคยังได้อยู่คิมจุนแทงไปให้เบลาดี้ซัดไม่ยิงเหรอเอาให้เราก็ยิงอีกทีนึงเบลาดี้ยิงอีกทีนึงติดเซฟมันจะล้ำหน้าไปก่อนโอ้โหน่าจะยิงจังหวะแรกที่ผมจ่ายให้เลยนะเบลาดี้นะครับจ่ายให้เพื่อนก่อนครับเล่นง่ายๆไปทดเวลาหนึ่งนาทีเอาให้ได้สักลูกไหมหนึ่งนาที หลบมาไม่ได้ว่ะโอเคเรียบร้อยหมดเวลาไปนะครับยังนำอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับจากทางคิมมินจุนอย่างน้อยต้อง สองศูนย์ นะเพื่อความชัวร์นะเกมนี้นี่ดูไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับเกมลุกเราก็ทำกันไม่ดีเลยนะต่อบอลกันไม่ดีเลยแต่เกมรับจะโดนให้โอ้โหโดนจริงด้วยว่ะกำลังจะบอกว่าเกมไม่มีอะไรเลยโดนเลยว่ะเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยว่างเลยตรงนี้แบบว่างจริงๆนะแล้วซัดไกลนอกกรอบเข้าไปเลยนะครับเซฟไม่ทันอูไนซิมอนนำหนึ่งศูนย์มาดีๆแท้ๆนะครับไปปล่อยให้หลุดง่ายเฉยเลยยังไงต่อบอลหน้าปากประตูเจาะ บาฮิบังอยู่โอเคได้ เอโซใจมาคิมิจุนเอาได้บอลซัดเลยดิติดเซฟอาเรโอล่าไปยิงไม่ห่างตัวเท่าไหร่ไปได้นะครับเราเร็วเรามีความเร็วบาฮิข้างหน้าแทงไปก่อนแทงให้เล่นไปก่อนนะครับเราเติมขึ้นมา คิมิจุนเข้ามากลางบาฮิ cut back ยิงโอ้ติดบล็อกไปอีก ไคเซโด โยน โอโดนโขกยังได้อยู่ไหมโขกเลยเหรอโอ้โหทดเวลากี่นาทีวะเนี่ยจะหมดเวลาแล้วนะครับคิมมินจุนเข้ามาได้คิมมินจุนไปเองไปเองเลย ไปเองจ่ายมาให้ ไปฮิ ไปจ่ายเอนโซยิงโอ้ตีเซฟยังอีกเหรอหมดเวลาไปเสมอหนึ่งหนึ่งเฮ้ยในลีกยังเอาชนะได้แต่ทำไมบอลถ้วยมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยจะมีต่อเวลาไหมอะหรือว่ายิงจุดโทษเลยจุดโทษเลยว่ะโอเค อูไนซิมอน โอเคก็แย่ละต่อไปผมยิงเหรอวะยิงซ้ายไป ปึ๊บ อ่า สวยละ สวยละเออซิมอนยังเซฟได้เว้ยขอบคุณครับ เบลลี่โอเค มิเลติ ยิงโอเคโดนไปนะครับเอนโซเอาหน่อยขวาไป เออสวยงามโทมัสซูเชก โอ้โหนึกว่ากลางเหรออูไนซิมอนเขายังนำสามสองวาฮิโอเคสามเท่านะครับเสียไม่ได้เสียไม่ได้ ขวาเอ้ยปัดถูกโอเคผมเดาผิดอูไนซิมอนเดาถูกสวยงามฮาคิมี่นะครับเป็นตัวตัดสินถ้ายิงเข้าคือจบเลยเราได้เข้ารอบต่อไปฮาคิมี่ โอเคสวยงามได้เข้ารอบต่อไปนะครับโหยทำไมมันต้องมาลุ้นขนาดนี้วะเนี่ยมันเป็นรอบแรกเองนะในคาราบาวครับนะครับโอเคอย่างน้อยก็ได้เข้ารอบต่อไปนะไม่รู้ว่าจะไปเจอทีมอะไรต่อนะครับคาราบาวครับรอบต่อไปเราเจออาร์เซนอลเลยว่ะโอ้โหทำไมไม่เจอแบบทีมลีกวันลีกทูแชมเปี้ยนชิพอะไรบ้างวะเนี่ยเกมแรกก็เจอเวสต์แฮมเกมสองเจออาร์เซนอลเอ้ยทีมใหญ่ๆก็เหลือน้อยแล้วนะเนี่ยมีอาร์เซนอลลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลแค่นี้เองนะทีมใหญ่ๆอ่ะแมนซีแพ้ลิเวอร์พูลไป สองหนึ่ง นะครับตกคาราบาวครับไปสเปอร์แพ้แบล็กเบิร์นเหรอแมนยูแพ้ทีมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตกกันหมดเลยว่ะทีมพรีเมียร์ลีกซึ่งเกมต่อไปเป็นเกมกับทางลิเวอร์พูลนะครับตอนแรกผมนึกว่าเจอแมนซีแต่ไม่ใช่นะแมนซีเกมต่อไปนะในลีกนะครับเจอกับมาโม่ก่อนในยูโรป้านะแล้วก็เจอกับทางแมนซิตี้นะครับโอเคมาลุยกันเลยดีกว่านะเกมกับทางลิเวอร์พูลเซตก็เหมือนเดิมเลยเว้ยนักเตะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับอ๋อมีเอนโซลงมาแทนอาคุซ่านะครับไปลุยกันเลยดีกว่าเกมกับทางลิเวอร์พูลอยู่ในสนามแอนฟิลด์ด้วยนะสนามเขานะครับซึ่งตอนนี้เขาอยู่อันดับที่ห้านะแต่ผมไม่แน่ใจว่าแต้มเท่าไหร่นะครับแต่แต้มเรามากกว่าแน่นอนอ่ะขึ้นมาเอง ไปเองได้ไปเองได้สบายอยู่แล้วระดับคิมมินจุน เฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะทำไมมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ย หนึ่งศูนย์ ก่อนเลยว่ะขึ้นมาเดียวๆสบายๆเลยเว้ยลูกนี้ทางขวาเขาเป็นใครอ่ะเอาเราไม่อยู่เลยนะฟันไดก็เอาเราไม่อยู่นะครับเรียบร้อยเลยอันนี้มันง่ายเกินไปนะเนี่ยทางขวาเป็นอาร์โยคือใครวะผมไม่รู้จักเลยวะไม่มีเทรนแล้วนะไม่แน่ใจเป็นตัวสำรองหรือว่าโดนขายไปแล้วนะครับ อาร์โย โดนดักไปคิมจุนดักได้แล้วหลบมาได้เฉยว่าเฮ้ยไปเองสิ เอ็นคูหาช่องตรงกลางหน่อยได้ไหมจ่ายไปทำไมมืดจังวะตรงนี้ แดดไม่ส่องเลยอ่ะ มาเอ็นคูจ่ายต่อมาคิมิจุนฟันไปติดบล็อกฟันได้จะหมดครึ่งแรกแล้วนะทดเวลาหนึ่งนาทีนะครับลิเวอร์พูลไม่มีอะไรเลยนะเกมลุกนะครับจบไปที่ หนึ่งศูนย์ นะครับคิมิจุนซัดไปหนึ่งลูกครึ่งหลังต้องแก้เกมลุกหน่อยแล้วนะลิเวอร์พูลนะครับคือไม่ได้ยิงเลยด้วยซ้ำนะครับประตูเราคือแบบยืนสบายๆเลยอะเกมลุกเราจริงๆก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับยกเว้นลูกแรกอะเสียบอลไปเสียบอลมานะตรงแดนกลางนะครับไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ้าวแต่เหมือนจะมีแล้วเว้ยเหมือนจะมีแล้วเว้ย คิมจุนหลบเข้ามากลางปั่นเสาไกลติดเซฟ press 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 pressing เออเอา เออ เอา อะไรเนี่ย เออ ฮึบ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  เรียบร้อยสองหนึ่งสวยงามกว่าจะได้โอเคจบผมว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วสามแต้มเรา มัตเทอุสกระชากมาฮากิมี่ตามหน่อย มัตเทอุสเข้ามากลาง เปิดเปิดทำไมเปิดตรงเนี้ยเอาแต่เขายังได้บอลจ่ายต่อมากาเวนเบิร์ชเขาจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลตีไข่แตกจนได้ว่ะต่อบอลให้หมดเวลาพออย่าเสียบอลตีตื้นมา สองหนึ่งลิเวอร์พูลทดเวลาไปสามนาทีตอนนี้เก้าสิบสองแล้วนะครับ ไปเราชัวร์เว้ยอ้าว แล้วหลบมาง่ายๆเลยอะไรลิเวอร์พูลเนี่ยฮะเฮ้ยยิงเลยแล้วกันอะไรก็ไม่รู้ปล่อยหลุดง่ายเกินโอเคจบไปนะครับที่ สองหนึ่งคิมมิจุนซัดไปสองลูกนะเอาชนะมาได้นะครับเก็บสามแต้มมาได้ต่อไปเป็นเกมกับทางเมาโม่นะเป็นยูโรป้าลีกนะครับยูโรป้าลีกน่าจะเล่นชิวๆแหละผมว่าน่าจะได้เข้ารอบสบายอยู่แล้วปะอยากเจอเกมกับแมนซีแล้วว่ะในลีกเราเน้นได้นะผมว่ามีโอกาสแชมป์เยอะมากเลยนะครับหลังจากแข่งลิเวอร์พูลไปยังอยู่อันดับที่สองว่ะเฮ้ยแอสตันวิลล่ามันเก่งมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยแล้วตอนนี้แมนซีตกมาอันดับสิบหกเลยเหรอเสมอไปห้านัดแต้มไม่คืบเลยเสมอไปเยอะเกินนะโอเคเราไปเจอเกมกับทางเมาโม่กันเลยดีกว่านะครับบอลยูโรป้าลีกนะเกมนี้น่าจะสบายๆเดี๋ยวไปรอเจอแมนซีกันเลยดีกว่ามาเก็บสามแต้มง่ายๆไปเกมนี้แล้วตัวจริงลงหมดด้วยไงแล้วเจอแมนซีเดี๋ยวก็ไม่ฟิตอีกคือมันสำคัญกันหมดอะเอาจริงอะยูโรป้าลีกก็สำคัญนะครับในลีกก็สำคัญนะอ้าวแล้วเราเลี้ยงมาแบบสบายเลยอะทำไมเราเก่งเกินเหรอวะอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆอะผมก็เลี้ยงแบบง่ายๆสบายๆนะปั่นเลยเข้าด้วยตั้งแต่เกมลิเวอร์พูลละลิเวอร์พูลสองนาทีแรกเราก็ยิงนะเกมนี้อีกสองนาทีเราก็ยิงอีกแล้วนะครับนำไปก่อนเลย หนึ่งศูนย์ จากทางคิมมินจุน ไคเซโดออกบอลมาเบลาดี้ยังได้บอลอยู่จ่ายมาวาฮิคิมมินจุนยิงไกลไปนอกกรอบเรียบร้อย สองศูนย์ น่าจะสบายสบายและเกมนี้สภาพอย่างนี้มาโม่ไม่น่ารอดจากเราไปได้นะเรียบร้อยไปจ่ายมาง่ายๆแล้วก็ซัดไกลเข้าไปนะด้วยข้างซ้ายนะครับเรา weak foot ห้าดาวอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เบลาดี้ เอ้า โยนให้เขาเฉย โอ้โห เปิดโคตรสวยเบลาดี้ แอสซิสได้อย่างสวยงามนะครับลูกนี้ทำอะไรเนี่ย แอสซิสอย่างสวยนะ โยนมาให้เขาเฉยเลย อะไรกันวะเนี่ย โอ้ ไปแล้ว แล้วเขาไปยาวเลย ยังไง ยังไง เฮ้บเฮ้บหลบมา ปาตัวนี้เอาไม่อยู่เหรอ เฮ้ย โดนเร็วเหมือนกันว่ะสองสองเฉยเลย อะไรเนี่ย เฮ้ย เกมรับใจเย็นดิ โอเคกุซ่าว่างี้ อุ้ยต่อบอลมาสวยจัด แล้วแทงมาสวย อย่างนี้ต้องได้แล้วป่ะ ปัน เออ ไม่เข้า มาโม เอา จะหลุดให้นะเนี่ย เอาอีกละ เอาอีกละ โอ้โห ดีเขายิงไม่ตรง เฮ้ย ทำไมมันหลุดง่ายขนาดนี้ ใจเย็น ใจเย็น เกมรับ หมดเวลาครึ่งแรกไปยังเสมอ สองสอง ผมว่าไอ้ลูกตีเสมอมันง่ายเกินไปว่ะ แต่ไม่เป็นไร ผมว่าน่าจะพอทำได้อยู่เลย มา มาดวลกันหน่อยพ่อหนุ่ม ครับ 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 ไม่คิดจะเข้าบอลหน่อยเหรอ เอ้า ไม่เข้าก็ อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะแบ็ค จ่ายมาง่ายๆนะครับที่เอ็นคูคุณครูต่อมาวันนี้จ่ายเข้ามายิงไปเบลาดี้สามสองไปเพิ่งเริ่มครึ่งหลังมาเออเอามาหน่อยเบลาดี้ไปแอสซิสต์ให้เขาก็ยิงหน่อยแล้วกันไปไปจ้าไปแล้วกระชากไปแล้วฮาคิมี่ ยังไงเปิดหรือเปล่าดึงบอล บังบอลอยู่จ่ายคืนไปนะครับเบลาดี้ เบลาดี้ไปเองเบลาดี้ดึงบอลจ่ายติดไปเบลาดี้จ่ายต่อมาคุณครูโยนโคกเอ้าได้โคกเฉยเลยโอเคออกบอลมาคิมิจุนได้เอาอีกสักลูกอ้าวแบ็คแบ็คหล่อนอย่างนี้ก็สบายดิ จะวิ่งขึ้นมาอยู่ดีแบบโดนเรากระชากไง แล้วหายเลยทีนี้เข้ามากลางไม่ได้โดนจิ้มไปเหมือนกันว่ะอ้าวแบ็คหลอนเหมือนเดิมว่ะคนนี้ คนนี้มันหลอนแล้ววะเนี่ย เอาใบแดงไหม เออสไลด์ไปแต่เราแข็งพอว่ะ ดึงบอลหลบมา ดึงบอลลงมาปั่นไปเรียบร้อยจบไปนะครับอย่าให้เราได้เลี้ยงหน้าปากประตูผมบอกเลยยังไงก็ไม่เหลือนะโอกาสเข้าสูงอยู่แล้วนะครับจบเกมยูโรป้าลีกไปที่ สี่สอง นะครับคิมมินจุนเอาบอลกลับบ้านแฮตทริกไปเกมนี้มานะครับเกมต่อไปเกมกับซิตี้อันดับสิบเจ็ดเลยเหรอวะผมอยากย้ายไปซิตี้ไปช่วยซิตี้หน่อยวะโอเคไปเจอแมนซิกันเลยดีกว่าเซตเราก็เหมือนเดิมเช่นเคยไม่เปลี่ยนแปลงทีมเราส่วนมากก็ตัวจริงเป็นสภาพนี้อยู่แล้วนะไปลุยกันเลยแต่คือซิตี้ล่าสุดนี่คือเขาเสมอมานะเขาเสมอมันจะเป็นนิวคาสเซิลนะครับเสมอกันไป สี่สี่ นะครับคือยิงกันเยอะเลยแล้วก็โดนเยอะเหมือนกันซิตี้ เอ้ยไปแล้วแล้วฮาแลนด์ไปแล้วไงไปแล้วฮาแลนด์ กองหลังเอาอยู่ไหมเอาอยู่อยู่แล้ว มาที่ไคเซโด เฮ้ยกองหลังออกบอลไม่ดีโดนสวนไหมเนี่ยฮาแลนด์ไปแล้วไงแล้วไปยาวเลยฮาแลนด์โดนสวนเฉยเลยว่ะทั้งๆที่ไม่มีอะไรเลยนะกองหลังไปพลาดนะครับฮาแลนด์เอา เฮ้ย โอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจบครึ่งแรกไปเสมอกันศูนย์ศูนย์ยังทำอะไรกันไม่ค่อยได้นะแมนซีก็ไม่ได้กระจอกขนาดนั้นครับคือก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะแต่ไปเสมอเยอะแหละก็เลยแบบไม่มีแต้มนะบาโตนี่เกมลุกขึ้นมาเลยบาโตนี่ชอบเกมลุกมาอยู่แล้วนะครับจ่ายต่อมาบาฮิออกบอลมาเอ็นทูคูจะแทงให้ใคร จะแทงให้ผมเหรอวะแต่ว่าผมไม่อยู่ตรงนั้นนะดิ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นเอ้าพลาด ซัด เออพลาดเองนะจ๊ะเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ ไปเลยจากทางคิมินจุนไปพลาดเฉยลูเบนดิอาสนี่นะลูเบนไปพลาดนะครับดักได้นะบาฮิเราเข้าทางเราก็ซัดเรียบร้อยไปเฮ้ยแฟรงกี้เดจองได้ลงมาแล้วนะครับฝั่งเขาก็เป็นโดกูลงมาเหมือนกันนะเกมลุกเกมลุกเกมลุก เออมาสไลด์กันอีกแล้วอ่ะทำไมสไลด์กันบ่อยจังอ่ะบอลอังกฤษฮะสไลด์กันอย่างนี้ก็ซัดเลยดิติดบล็อกไปโอกาสจะชนะยากอย่าโดนตีเสมอแล้วกันเพราะว่ากว่าจะทำประตูกันได้ก็ยากเหมือนกันนะครับ เฮ้ย โอ้ยแทนที่จะเคลียร์เลยเออเอา ใจเย็นโอ้โห โดนตีเสมอจริงด้วยว่ะนี่ไงซิตี้เสมอเยอะจริงด้วยว่ะอย่าบอกนะเราจะไปเสมอซิตี้อีกอะกล้องหลังเขาไม่เตะทิ้งอ่ะเตะทิ้งก็จบแล้วนะขออีกลูกขอร้องล่ะไม่อยากเสมอว่ะทดเวลาสามนาทีเฮ้ยมันต้อง pressing แล้วเปล่าเออสเตอร์ลิงแทงมาสเตอร์ลิง เฮ้ยอีกลูกเดียวเตอร์ลิงจ่ายเตอร์ลิงโอ้โหเลี้ยงไม่เอง ยังไง วาฮิโอ้โหมันยากเกินไปหรือเปล่าเดจองได้ไหมนัวเนียนัวเนียนัวเนียยิง เฮ้ย โอเค โอเคสามแต้มเดจองยิงสวยงามบอลนัวเนียอะไรไม่รู้มั่วตัวกันไปหมดเลยนะครับสุดท้ายก็ได้มาเว้ยไม่มีปัญหาทีมเราโอ้โหถ้ามันเป็นอย่างนี้ผมว่ามีโอกาสแชมป์สูงเลยว่ะจะเสมอจะเสมอแต่มาชนะได้เดี๋ยวต้องไปเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็เอาชนะแอสตันวิลล่ามาให้ได้อะผมว่าถ้าชนะโอกาสแชมป์สูงมากเลยนะสวยลิเวอร์พูลขอบคุณครับไปชนะแอสตันวิลล่ามาได้เฮ้ยเราจ่าฝูงแล้วปะเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูหน่อยจ่าฝูงจริงด้วยว่ะอุ้ยโคตรมาเลยเว้ยเชลซีปีนี้แล้วไหนขอดูซิตี้หน่อยซิตี้ร่วงไปขนาดไหนแล้ววะเนี่ยหูยซิตี้แทบอยู่โซนตกชั้นเลยนะทำไมลำบากขนาดนี้ซึ่งต่อไปเจอกับแอสตันวิลล่าด้วยซิตี้เอาไปขอให้เก็บสามแต้มมาได้แล้วกันนะครับตัดแต้มแอสตันวิลล่าไปงั้นสำหรับ อี พี นี้ก็คงเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้ามาลุยกันต่อกัน อี พี หน้านะครับบ๊ายบายครับผม